สวัสดีครับผมนายแพทย์ศรัทธาริยพันธ์วันนี้ก็ขออนุญาตนะครับมาแนะนำให้รู้จักให้ทุกท่านนะครับมารู้จักคำว่า Tactical EMS คราวนี้ก็ อาจจะใช้ความรู้และประสบการณ์เพียงเล็กๆน้อยๆที่ได้เพิ่งได้เรียนรู้จากทางสหรัฐอเมริกานะครับมาเทียบกันดูว่าประเทศไทยเนี่ยเราจะสามารถนำหัวข้อนี้ไปปรับประยุกต์ใช้กับประเทศเราได้อย่างไรบ้างนะครับ ก็ผมไม่ได้รับเงินพิเศษจากไหนนะครับตั้งใจทำนะครับก็ วัตถุประสงค์หลักๆของ ครั้งนี้นะครับเราก็จะให้รู้จักว่า Tactical EMS เนี่ยคืออะไรนะครับมีอะไรที่มันแตกต่างกับ EMS ธรรมดาบ้างนะครับแล้วก็ skill ในของ Tactical EMS ที่คิดว่าเมืองไทยเนี่ยสามารถนำไปใช้ได้บ้างและที่สำคัญนะครับ คราวนี้เราเริ่มกันก่อนเลยนะครับว่าให้มารู้จักว่า Tactical EMS คืออะไร Tactical EMS เนี่ยจริงๆเขา จริงๆใช้ skill ของทางทหารค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่านี่เขาจะหมายถึงว่า เป็นภาคพลเรือนและภาคพลเรือนที่ อยู่นอกเหนือภาวะสงครามเนี่ยเอามา skill ทางทหารมาใช้นะครับใน EMS Service เนี่ย จะ มาใช้ยังไงได้บ้างนะครับ คราวนี้ดูทีม เวลาจะ ไปช่วยใน tactical field ที่เต็มไปด้วยกระสุนปืนลูกระเบิดหรืออะไรพวกนี้นะครับทีมที่เขาจะไปช่วยเนี่ยก็คือเป็น SWAT team นะครับทีม SWAT SWAT team เนี่ย SWAT team ไปหนึ่งใน SWAT team เนี่ย ส่วนประกอบของเขาก็จะมีทีมแพทย์ติดไปด้วยเพื่อจริงๆหลักๆของเขาเนี่ยคือช่วยเหลือทีมแพทย์เนี่ยเพื่อการช่วยเหลือ SWAT team เป็นหลักนะครับการช่วยเหลือพลเรือนเป็นเรื่องรองมาคราวนี้เวลาเขาไปช่วยเหลือคนหนึ่งคนนะครับนี่ตรงนี้นะครับอาจจะเป็นลูกทีมเขาเองหรือว่าเป็นพลเรือนก็ตามเนี่ยเขาก็ต้องมีคนป้องกันนะครับมีเป็นคนป้องกันเป็น SWAT team เพื่อป้องกันอันตรายไม่ให้เกิดขึ้นกับ ทีม medic ที่เขาไปช่วยนะครับนี่เป็นเรื่องที่ ประเทศเรายังขาดอยู่นะครับประเทศเราก็จะมีแต่ ทีม กู้ชีพนะครับอาสาเข้าไปช่วยคนไข้ ได้อย่างทันท่วงทีแต่ว่าขาดการป้องกันที่ดีนะครับนี่เราก็จะมาดูว่าเขาทำอะไรกันบ้างนะครับ อย่างที่บอกนะครับวัตถุประสงค์หลักๆของทาง Tactical EMS ของประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาค่อนข้างเน้นไปที่การดูแล SWAT team นะครับจริงๆเราไม่ได้ทำโปรเจกต์นี้ขึ้นมาเนี่ยเขาไม่ได้เพื่อจะการดูแลพลเรือนเป็นหลักเป็นเรื่องรองครับแต่หลักสำคัญคือ save ตัวเอง save ทีมแล้วก็ save พลเรือนเป็นอันดับที่3นะครับ อันนี้เรามาดูว่าจริงๆแล้วเขาใช้ Tactical EMS ทำอะไรบ้างนะครับเขาทำจริงก็แทบเกือบอะไรอย่างที่มีเกี่ยวข้องกับความรุนแรงเกี่ยวข้องกับกระสุนปืนหรืออะไรก็ตามที่สำคัญเขาก็ใช้ SWAT team หมดพอมี SWAT team Tactical EMS ก็จะตามมาเริ่มตั้งแต่ single simple structure นี่ตั้งแต่ขายยาในห้องแถวบ้านๆเลยนะครับเขาก็ใช้นะครับ emotional disturbed person นี่ เหมือนมี คนเมายาบ้าถือมีดจี้คอเนี่ยเขาก็ SWAT team นะครับเพราะฉะนั้น เขาก็เลยใช้ค่อนข้างเยอะครับนี้รวมถึง ยิงกันอยู่นะครับ ปล้นธนาคารยิงกัน SWAT team เข้าไป Tactical EMS ทีนี้ก็ต้องตามเข้าไปด้วยนะครับ ก็จะมาดูกันว่า เขาทำอะไรบ้างนะครับ อันนี้มันเขาต่างกันยังไงนะครับ ระหว่าง conventional EMS กับ Tactical EMS conventional เนี่ย โดยทั่วไป ก็ response เร็วเพราะเรา การันตีแล้วมี rapid response และโดยทั่วไปเนี่ยระดับ ถ้าถึงขั้นโดนยิงกันเนี่ยเราไม่เอา basic ออกแน่นอนต้องเป็น advanced อะไรเงี้ยนะครับ ถ้าเป็น conventional ธรรมดา ออกเร็ว response เร็ว transport เร็ว และส่วนใหญ่เคสจริงๆแล้ว ไม่ใช่เคสยิงกันหรอกครับ ที่จะใช้ conventional ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหกล้มรถชนอย่างนี้ใช่ไหมครับ ก็จะเป็น blunt trauma จะเป็นส่วนใหญ่นะครับ ก็ ส่วน Tactical EMS แน่นอนครับ อย่างที่เราคุยกันเมื่อกี้ก็จะเป็นเคสยิงกัน นะครับ ส่วนใหญ่เพราะฉะนั้นกว่าจะเข้าไปได้นะครับ กว่าจะช่วยเหลือได้ก็ค่อนข้างช้านะครับ เพราะเราก็จะคงจะไม่ให้ medic หรือทีมกู้ชีพ EMT ของเรา nurse ของเราเนี่ยวิ่งเข้าไป ในดงกระสุนนะครับ เพราะฉะนั้นกว่าจะเข้าได้เนี่ยก็ต้องเคลียร์ scene ให้ safety ก่อนเพราะฉะนั้นจะ delay response มาก สิ่งเราช่วยได้ก็ช่วยได้แค่ basic ครับทั่วๆไปเน้นการลากออกคนไข้ออกมาเท่านั้นเอง นะครับ แล้ว คนไข้ส่วนใหญ่ก็จะเป็น penetrating trauma จากการ กระสุนปืนเนี่ยแหละครับ เพราะฉะนั้นจริงๆถามว่าแล้วทำไม ถึงใช้ traditional EMS หรือ EMS ปกติไม่ได้ใน scene พวกนี้นะครับ เพราะจริงๆแล้ว แน่นอนครับอย่างอันดับหนึ่งเลย scene ไม่ safe เราสอนกันเสมอนะครับ เรื่อง EMS scene ไม่ safe ไม่เข้าแน่นอนครับ แต่ว่า Tactical EMS นี่มันจะแตกต่างกันไป scene safe scene ไม่ safe ก็ต้องเข้าเพราะคุณก็ต้องเข้าไปช่วย SWAT team นะครับใน วัตถุประสงค์ของเขา คราวนี้ บางอย่างอย่างเช่นการโดนยิงแล้วเนี่ยปุ๊บคุณจะรอให้ scene safe แล้วค่อยเข้าไปช่วยนะครับ มันก็จะคนไข้ก็จะไม่รอดเพราะฉะนั้นจริงๆ เขาเลยต้องมีทีม tactical team ที่สามารถทีมพวกนี้เนี่ยสามารถอยู่รอดได้ สามารถป้องกันตัวเองได้ ที่จะเข้าไปช่วยคนไข้ที่โดนยิง แล้วก็ให้ได้ทันท่วงทีนะครับเพราะฉะนั้นที่ ข้อสุดท้ายเนี่ยหมายความว่า ถ้าเป็น EMS ธรรมดาทั่วไปไปคุยกับทางตำรวจ ไปคุยทาง SWAT team เขาก็จะไม่บอกแผนเรานะครับ ว่า มีแนวทางป้องกันยังไงทางเข้าออกยังไงปลอดภัยนะครับ มันก็เพราะว่าเป็นความลับ สำคัญใช่ไหมครับก็จะไม่แพร่งพรายอันนี้ถ้าเป็น tactical team ด้วยกันเองเนี่ยมันฝึกมาด้วยกันนะครับ มันก็จะพวกนี้มันก็จะมีแผนพวกนี้ก็จะสื่อสารกันอยู่แล้วก็เป็นเรื่องที่สำคัญของเขานะครับ คราวนี้อย่างที่บอกเมื่อกี้ว่า ถ้าเป็น EMS ธรรมดาทั่วไปมันก็จะเข้าไปช่วยเหลือไม่ทันนะครับหลายๆอย่างก็จะเสียชีวิตกระสุนปืนเนี่ยแค่30นาทีก็ 80% ก็เสียชีวิตไปแล้วนะครับ คราวนี้ skill ต่างๆ skill ที่สำคัญนะครับ ที่คิดว่าที่ตัวผมเองนะครับต้องรับว่าทีนี้เป็นความเห็นส่วนตัวคิดว่าจริงๆมันมี skill มากมายมากกว่านี้อีกนะครับ แต่ผมเลือกมาส่วนหนึ่งที่คิดว่าในประเทศไทยเนี่ยน่าจะเอานำไปใช้ได้ที่เหมาะสมนะครับ ก็จะมีตั้งแต่ สิ่งแรกเลยครับ safety ของเรานะครับเรื่อง personal protection นะครับ skill ต่างๆนะครับเราต้องเรียนรู้อะไรบ้างที่จะเข้าไปใน scene ที่ไม่ safe ขนาดนั้นนะครับ initial assessment นี่สำคัญมาก remote assessment คืออะไร light and sound discipline ข้อห้ามเมื่อใช้แสงใช้เสียงเอ๊ะไม่ใช้แสงไม่ใช้เสียงทำยังไงกันครับ evacuation ทำยังไงนะแน่นอนครับวันนี้เป็น scene กระสุนปืนระเบิด พวกนี้ forensic evidence ก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับ บางอย่างมันก็ ไม่ใช่แค่กระสุนไม่ใช่แค่ระเบิดนะครับ ก็จะเป็นสารพิษสารเคมีเพราะฉะนั้น decontamination ก็สำคัญเช่นกัน นะครับ personal protection อันนี้จริงเรื่องนี้ก็จะบอกว่าเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดใน สไลด์เนี่ยแหละครับ ก็แบบที่บอกมาเมื่อกี้นะที่เคยพูดไปนะครับอันดับ priority ในการดูแลนะครับอันดับหนึ่งตัวเราเองครับต้องปลอดภัยอันดับสองคือเพื่อนร่วมทีมครับอันดับสามคือต้องเป็น พลเรือนหรือเป็น ผู้ป่วยนะครับเพราะฉะนั้นต้องยอมรับตรงจุดนี้ก่อนนะครับข้อที่หนึ่งนะครับ คราวนี้ อุปกรณ์ของเรานะครับ ที่จะเข้าไปช่วยมีอะไรบ้างนะครับ ก็ป้องกันทุกอย่างนะครับ หมวกกันน็อกนะครับ แว่นตารองเท้าแล้วก็เสื้อกันกับเสื้อเกราะกันกระสุนนะครับ แบบนี้นะครับ แบบในรูปนะครับ ทุกอย่างนะครับ จริงๆแล้ว มัน ถ้าทุกท่านสนใจนะครับแล้วพยายาม search จริงๆแล้วมันไม่มีชุดที่แบบตายตัวนะครับจริงๆชุดพวกนี้จะตาม mission ที่ได้มาว่าวันนี้จะออกไปช่วยใครมี แนวโน้มที่ต้องใช้อะไรบ้างนะครับเพราะฉะนั้นชุดเนี่ยเพราะว่าจริงๆ แล้วแต่คนครับบางคนตัวใหญ่สามารถใส่ชุดใส่ อุปกรณ์ได้เยอะ ยิ่งอุปกรณ์เยอะเท่าไหร่ก็สามารถช่วยคนได้เยอะแต่ก็จะหนักและเคลื่อนตัวได้ช้าเพราะฉะนั้นมันก็จะต้อง weight กันนะครับเพราะฉะนั้น เสื้อพวกนี้เขาก็ได้คิดกันเองครับ ว่าเราเขาจะใส่อุปกรณ์อะไรกันบ้างนะครับ คราวนี้ โดยตามหลักเขาก็พยายามแบ่งกลุ่ม ไอ้ emergency medical gear หรือไอ้ชุดของเขาเนี่ยนะครับให้เป็นfour level system มี4 level level แรกเนี่ยเป็น level ที่เขาแนะนำตั้งแต่ SWAT team ชาวบ้านตั้งแต่ SWAT team ตำรวจทั่วๆไปเนี่ยครับ SWAT team ต้องมีครับต้องมีติดตัวตั้งแต่ SWAT ตั้งแต่ไม่ใช่ทางไม่ใช่ medical provider ก็ต้องมีนะครับ มันก็จะมีอะไรบ้างมีแต่ tourniquet bandage CPR mini mask นะครับ nasopharyngeal tube มีถุงมือ มี Tylenol นะครับ ibuprofen มีอะไรพวกนี้นี่เป็น list มาที่เขาต้องมีติดตัวไว้นะครับเนี่ยครับ แพ็คพวกนี้นะครับต้องติดตัว SWAT team ทั่วไปก็ต้องมีนะครับ ไม่ใช่เฉพาะ medical provider นะครับ อันนี้ทำไมอย่างเช่น เวลา SWAT team โดนยิงที่ขานะครับ จริงๆเขาก็ใช้ของเขาก็เองก่อนนะครับ หรือว่าโดนยิงปุ๊บ ไม่สามารถผูก tourniquet ด้วยตัวเองได้ ทีม medic ที่มาช่วยปุ๊บสิ่งที่เขาทำคือเขาก็จะใช้ tourniquet ของเจ้าตัว SWAT team เนี่ยนะครับ มาช่วยตัว SWAT team คนนั้นเองก่อนนะครับก่อนที่จะใช้ tourniquet ของที่ medic พกมานะครับเพราะว่า medic ที่พกมาเนี่ยก็ต้องเผื่อไว้ตัวเองโดนยิงเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องสำคัญต้องเพราะฉะนั้น IFAK เนี่ยเป็นสิ่งที่เขาจะพกกันทุกคนนะครับใน tactical team ทั้งหมดนะครับตั้งแต่ SWAT team ยัน medic นะครับ วันนี้มาดู level 2นะครับ level 2ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่อยู่ใน vest ชุดเกราะกันกระสุนเนี่ยครับเขาก็จะมีกระเป๋านะครับมีกระเป๋าสามารถใส่อันนี้ก็แล้วแต่นะครับว่าเขาอยากจะพกอะไรนี่ผมไปลองใส่มา เขาก็แนะนำดีนะครับเขาก็บอกว่ากระเป๋าก็มี3อันสิ่งที่เขาอุปกรณ์ที่เขาใส่เนี่ยเขาก็ใส่ อุปกรณ์ A B C นะครับ A นี่ก็มีตั้งแต่ brace tube นี่มีเข็มนะครับไว้เจาะปอดนะครับ มี ตัวก๊อซ วาสลีน gauze seal อะไรพวกนี้ครับอันนี้มีอุปกรณ์ IV tourniquet อยู่ข้างในเนี่ยนะครับ แล้วก็จะมี <coughs> อุปกรณ์สื่อสารข้างหลังเนี่ยมีเชือกครับเชือกจะสำคัญมากในการ ลากจูงนะครับซึ่งเราจะพูดถึงหัวข้อสุดท้ายต่อไปในเรื่องของ extraction นะครับ โอเค คราวนี้เลเวล3ก็จะขึ้นมาหน่อยแล้วอุปกรณ์ก็จะทำได้มากขึ้นก็จะเป็น trauma bag ครับจริงๆแล้วก่อนจะมีมากกว่านี้นะครับจริงๆแล้วนี่ย่อมาซึ่งหลักๆ ก็คือเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ตาม EMS ที่เขาหิ้วกระเป๋าเข้าไปใบใหญ่ๆนั่นแหละครับ รวมทั้งมียาพื้นฐานด้วยนะครับ <coughs> เลเวล4เนี่ยเขาบอกว่าจริงๆให้นึกถึงภาพยก ER มาครับมันจะมีตั้งแต่บางทีก็ถึงขั้นมีอัลตราซาวด์อะไรก็มีนะครับใน list ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ได้จำเป็นนะครับใน area ที่ผมลองไปดูงานเนี่ยมันก็เขาก็ไม่ได้มีเลเวล4นะครับ เลเวล4ก็ต้องใช้กับ ทีมที่ใหญ่จริงๆแล้วก็มีเหตุการณ์ค่อนข้างรุนแรงนะครับ อันนี้ก็จะเลเวล4มันใหญ่มากเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วมันไม่ได้ถือออกมามันจะเก็บอยู่ในรถนะครับแล้วก็ค่อยลากคนออกมาค่อยมาใช้นะครับ คราวนี้ tactical skill ที่สำคัญนะครับจริงๆจริงๆมีเยอะมากนะครับ tactical skill พวกนี้มันไม่ได้ไปฝึกทหารนะครับแต่ว่า อะไรที่คิดว่า EMS พลเรือนอย่างพวกเราเนี่ยน่าจะไปใช้ได้บ้างนะครับ นี่ครับ360องศานะครับระวังตัวจริงเวลาเข้าไปในซีนที่อันตรายนะครับก็ต้องดูรอบๆนะครับดู ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นไหมนะครับ two second rule นี่คือจริงๆก็คือถ้าได้ดูในหนังให้จินตนาการนะเวลาก็ชอบไปหลบมุมเสานะครับแล้วก็โผล่วิ่งจากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งเนี่ยเขาให้เวลาโผล่แบบพื้นที่ว่างเนี่ยแค่2วินาทีนะครับ ถ้าคิดว่าเกิน2วินาทีให้วิ่งซิกแซก นะครับ แล้วก็ทำตัวให้เงียบที่สุดทำตัวให้ low profile ที่สุดนะครับเพื่อป้องกันโดนยิงตัวเองนะ Light and sound เนี่ยจริงๆมันมี detail มากนะครับว่าจริงๆก็คือหลักการให้มากคือใช้ให้น้อยที่สุดแสงเนี่ยโดยเฉพาะเวลากลางคืนเนี่ยใช้ให้น้อยที่สุด แล้วเสียงให้เงียบที่สุดคราวนี้มันจะมีปัญหาว่าเวลาไปคุยกับคนไข้ทำยังไงให้เสียงน้อยที่สุด เวลาแสงเนี่ยอย่างเช่นถ้าสมมติแต่จะใส่ tube จะทำยังไงอะไรเงี้ยครับไม่ใช่แสงจริงๆไม่ใส่ tube นะครับใน scene ที่มันอันตรายก็ไม่ใส่ tube แล้วนะครับ ก็จะมี จุดแบบนี้นะครับ ว่าต้องทำยังไงอันนี้ค่อยมันเป็นเรื่องของรายละเอียดอาจจะไม่ได้ลงในเลคเชอร์คาบนี้นะครับ แล้วก็ skill ในเรื่องของการป้องกันตัวเองนะครับ ก็จะมีจริงๆในหลักสูตรก็จะมีการสอนป้องกันตัวเองนะครับต่อยตีศอกเข่านะพวกนี้นะครับ ก็คราวนี้ สิ่งที่สำคัญก็คือว่า เวลาที่น่าสนใจคือเวลาเกิดเหตุการณ์แล้วเนี่ย เวลาช่วย care under fire care under fire เนี่ยหมายความว่า เวลาเกิดเหตุการณ์เช่นยิงกันอยู่เนี่ย จะเข้าไปช่วยทำยังไงนะครับ ก็เหมือน disaster ครับ ก็จะแบ่ง hot zone warm zone cold zone ก็ hot zone ไม่ทำอะไรเลยครับ ลากมันอย่างเดียวครับ extraction จริงๆ ไม่ได้ตายตัวนะครับ ถ้าอยากทำก็ทำได้ อยากจะช่วยจะใส่ tube ทำก็ทำได้จริงๆไม่ได้ห้าม แต่ว่าก็ดูสุดคือ key สำคัญที่สุดเลยครับว่า ตัวเราเองรอดหรือเปล่า ถ้าตัวเราคิดว่าเอาไม่รอดกับ hot zone ก็ลากออกมาอย่างเดียวครับ ไม่ต้องทำอะไร ถ้าคิดว่าเขาไม่ไหวแต่ คิดว่า อาจจะตายแล้วก็ไม่ต้องลากมาครับเดี๋ยวมาว่าอีกทีหนึ่ง วันนี้ warm zone ก็จะทำได้มากขึ้นครับเพราะเราก็มีอย่างที่บอกอุปกรณ์แล้วก็มี airway ทำได้มี hemorrhage control อันนี้เดี๋ยวเขามาคุยกันทีว่าจะ assess ยังไง cold zone ก็จะเริ่มเหมือน EMS ทั่วไปแหละครับ เป็น standard protocol ทั่วไป อย่างที่บอก personal safety สำคัญที่สุดนะครับ คราวนี้ ก็เวลาเข้าไปเนี่ย แรกๆก็จะเห็นเลยครับว่าเห็นคนไข้ไกลๆแล้ว สิ่งที่เราต้องทำก่อนคือคำว่า remote assessment นะครับ จริงก็คือดูเลยครับว่ารอดหรือเปล่า คือจริงๆ ถ้าคิดว่าไม่รอดนิ่งมากไม่รอดเลือดท่วมจอสมองหลุดไหลออกมาเนี่ยก็ไม่ต้องเข้าไปเลยครับ ไม่ต้องไปช่วย ไม่ต้องไปแบบแจกไปเอา tag triage สีดำไปแปะเนี่ยไม่จำเป็นเลยครับ ยิ่งเราโผล่ตัว มากเท่าไหร่ยิ่งอันตรายต่อเรามากขึ้นเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าคิดว่า remote assessment แล้วคิดว่า คนนี้ไม่ไหวก็ไม่ไหวครับ ถ้าคิดว่าไหวก็ตอนนี้ถ้าคิดว่าไหว อยู่ไกลยังไง เราจะใช้วิธีว่า call กลับไปที่ incident commander ก่อนครับ รวบรวมข้อมูลทั้งหมดแล้วก็ call กลับไปที่ incident commander เพราะว่าเขาจะบอกว่าเราสามารถเข้าไปได้ไหมมี incident commander เขาจะมีข้อมูลจากหลายๆหลายหลายฝ่ายมากขึ้น ที่จะให้เรา ประเมินนะครับ risk benefit ว่าเราเข้าไปจะคุ้มหรือเปล่าที่จะไปช่วยนะครับนี่เรื่องสำคัญ ที่เขาทำกัน คราวนี้ เรื่องที่ก็เป็นอีก point หนึ่งของวันนี้นะครับ ของ lecture สไลด์นี้นะครับ เรื่องของ tactical patient assessment นะครับ จะแตกต่างกับแน่นอนครับ ก็ถ้าเหมือนกันก็คิดว่าคงไม่เอามาพูดนะครับ มันแตกต่างจาก ATLS เล็กน้อยนะครับ เล็กน้อยแต่ key สำคัญก็อย่างเหมือนเดิมครับ ตัวเราปลอดภัย partner ปลอดภัย แล้วก็คนไข้ปลอดภัยเป็นอันดับสุดท้ายนะครับ หลักสำคัญ อันนี้ต่อมาคือมันจะใช้ไม่ได้ใช้ ABC แบบ ATLS ทั่วไปมันใช้ call A C A B and go นะครับ call A C B and go เป็นยังไงอย่ามาว่าอีกทีแล้วก็เป็น secondary assessment นะครับ เวลาเข้าไปถึงปุ๊บถ้าสมมติ ไปช่วยคนที่โดนยิงแล้วเขามีอาวุธอยู่ติดตัวนะครับเราก็สลึมสลือหรือไม่สลึมสลือก็ตามนะครับระดับหนึ่งเลยครับปลดอาวุธเขาก่อนครับ เหตุเพราะว่า ถึงแม้จะเป็นฝ่ายเดียวเราก็ตามนะครับเหมือนสมมติมันเป็นการต่อสู้กันแล้วก็อยู่คนละฝ่ายสมมตินะครับสมมติอันนี้ แล้วไปช่วยเฮ้ยเป็นฝ่ายเดียวกันคงไม่ยิงหรอกอันนี้เป็น เขาไม่แนะนำนะครับเขาไม่ว่าจะอยู่ฝ่ายไหนให้ปลดอาวุธให้หมดครับเพราะว่า มีโอกาสมากที่เขาเนี่ย โดนยิงเสียเลือดสุดท้ายมีconfuse delirium แล้วก็มีอาวุธอยู่ติดตัว แล้วเป็นagitation ขึ้นมาจับปืนยิง อันนี้ก็มีปัญหาได้นะครับเพราะฉะนั้นไม่สนใจครับเป็นฝ่ายไหนปลดอาวุธหมดครับถ้าเป็นคนไข้แล้วปลดให้หมดนะครับ นี่สำคัญมาก คราวนี้Call A C B and go นะครับ call ก็ call for help ครับมีเจอคนไปเจอคนแล้วทีมเราจะมีแค่ แล้วแต่ assign นะครับทีมที่เขามีบางทีก็จะเป็น medic 2คนแล้วก็ SWAT team 4คนล้อมนะอะไรประมาณนี้นะครับก็ถ้าต้องการคนช่วยเพิ่มเห็นว่ามีคนไข้หลายคนก็จะ call for help เพิ่มหรือ communication นะครับ call นี่ไม่ใช่ตะโกนแบบ CPR นะครับก็จะใช้เครื่องมือสื่อสารนะครับก็อย่างที่บอกให้ซาวที่เงียบที่สุดนะครับ ไม่ใช่ตะโกนช่วยด้วยช่วยด้วยอะไรนี้ไม่เอานะครับไม่ได้ทำอย่างนั้น แล้วก็ A <coughs> นี่ นะครับอย่างที่บอก call ก็ call ที่รวมถึงว่าถ้าเวลาจะวิ่งเข้าไปนะครับเวลา SWAT team วิ่งนำ ตัว medic จะวิ่งตามเนี่ยก็จะ call ผ่านวิทยุบอกว่า medic coming through นะครับก็จะเหมือนกับว่าเราจะเข้าไปแล้วนะอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็รวมถึงว่า call ให้เตรียม ambulance เตรียม EMS ในเหตุการณ์หนึ่งนะครับอย่างที่เขาซ้อมกันบ่อยๆหรือว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบ่อยในอเมริกาก็คือ active shooter คือยิงกันในโรงเรียนนะครับ เวลา SWAT team เข้าไปTactical EMS เข้าไปแล้วเนี่ย EMS ธรรมดาเขาก็ต้องมารออยู่ที่ cold zone นะครับพวกนี้ก็ต้องมีการสื่อสารกันตลอดว่าต้องใช้รถกี่คันเราประเมินว่ามีคนไข้เท่าไหร่ อะไรพวกนี้นะครับก็ต้องใช้ตลอด ตัว A ตัวแรกนะครับ A ตัวแรกเป็น abolish threat นะครับอย่างที่บอกครับปลดอาวุธนะครับ ทำให้เรา safe ที่สุดนะครับหรือรวมถึงว่า ถ้าสมมติว่ายังมีthreat โทษครับใช้ถ้ายังมี threat อยู่มีอันตรายอยู่เนี่ย จริงๆตัว Tactical EMS เองก็ใช้ปืนเป็นนะครับเขาก็จะมี บางคนก็จะต้องเอาปืนมายิงต่อสู้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาก็เล่าให้ฟัง ซึ่งก็ตกใจเล็กน้อยนะครับก็ สุดท้ายก็คือให้ scene safe แล้วก็ปลดอาวุธ คนนี้คนไข้ของเรานะครับ แล้วก็ทำการช่วยเหลือนะครับ เนื่องจากว่าต้องบอกว่าที่มันเป็น CAB ในกรณีนี้ที่ไม่ใช่ CAB เหมือน CPR นะครับคนละกรณีกัน CAB ใน Tactical EMS เนี่ยเขาเนื่องจากว่าอย่างที่บอกว่าจุดประสงค์ที่เขาทำการรักษาเนี่ยอันดับหนึ่งเขาทำการรักษา SWAT team